นั่งเลยลุงนั่งเลย
วางวางวางจ่ายเงินวางวางถ่ายรูปก่อน
เออ
เดี๋ยว
จ่ายเงินตรงนี้แหละ
เนาะ
อืม
ว่าอะไรนะแม่เนาะ
จ้ะ
คุณไม่เศษคือค่าดองเลยบ่กอบที่เก่าเห็นนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอเค
เจ้าบ้าน
ในกระเป๋า
พูดนะหลายหลายล้านเลยในกระเป๋า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้มันเป็นสิแถมไปหนึ่ง
เดี๋ยวบ่เดี๋ยวมัน
ตอนอายุหกสิบปีเปลี่ยนรถหนึ่งคัน
พ่อแต่งแม่หนึ่งหมื่นตอนนั้นอ่ะ
แต่งแต่งใหม่ตอนแต่งนั้นแต่งหนึ่งหมื่นแค่นั้นเอง
อืม
ตอนนี้
เอา
ตอนนี้
แต่งใหม่
แต่งใหม่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมเป็นสองสามมาเลยครับ
ก็
เป็นยังไงบ้างครับพ่อวันนี้รับรถถึงบ้าน
ก็ดีใจมากเลยดีใจมาก
ดีใจมากเลยใช่ไหมครับ สีสีสีรถสีถูกใจไหมพ่อ
อ่า ถูกใจครับ
ถูกใจค่ะ
อ่านะครับ
ถูกใจ
ความสุขความสุขของลูกค้าเนาะ
อ่าถูกใจ
อ่าอ่าครับ
อ่าบริการถึงบ้านเลย
ค่ะ
เรื่องการถึงบ้าน
เป็นยังไงพ่อการบริการของเรา
ค่ะ อ่า อ่า โอเค
ก็ถือว่าสุดยอดเพราะว่าเป็นไปตามความความประสงค์จริงๆเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ติดสั่งของเคอรี่ให้ส่ง
สุดยอด เออ นะครับ
ก็เลยว่าถ้าเราจะซื้อรถสักคันนี่ให้ส่งถึงบ้านนี่จ่าย้เงินปลายทางนี่ทำได้ไหม
ได ได้ครับได้ได้ขอแค่แจ้งมาลูก
เออเออ
บท
บริษัทเราจัดให้
บทนี้เป็นบทพิสูจน์ความคิดแล้วว่าเราประสบความสำเร็จ
ก็นั่นแหละ อ่า
สิ่งที่ตั้งใจจริงก็คือ
อืม
ชอบชอบ
จะซื้อให้แม่บ้าน
อ
คุณย่าน้อืยๆนะครับน้อยๆ
มโอเคครับ
เพราะว่า
อ่า
ขอบคุณนะครับยังไงอย่าลืมบอกต่อมาซื้อกับโก้นะครับอ่
ให้เอ็มจีเป็นผู้ดูแล อ่า
ครับครับ
า
ให้เอ็มจีเป็นผู้ดูแล
เป็นเป็นหลานนะตอนนี้เพื่อเพื่อหลานพีด้วย
เออโอเคครับขอบคุณครับ
เออหลานพีที่อยู่จังหวัดตากนะครับ
จ้า
ครับครับครับ
เป้าหมายก็ว่าจะซื้อแล้วก็ไปหาหลานกันนี่
ได้ครับได้
หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสอง
กินแล้วก็ยกนิ้วให้แหน่
อายุโป้ให้หน่อย
หนึ่งสอง
สุดยอดทั้งรถ สุดยอดทั้งบริษัท
เออโอเคขอบคุณครับ
ครับ
อ่า
อันนี้โอเคครับอันนี้
มันไหลลงมา
ตั้ง
อ๋อ
ก็ให้โก้อธิบายการใช้งาน
อ่า
เบื้องต้นอันนี้คุณแม่นะเมื่อวานนี้
เปิดไม่เปล่าเออเมื่อวาน
เอาเป็นคือว่าเป็นประเด็นมาก
ลงไป
มามาเปิดเปิดลงมา
พี่น้องน้าน้อยบ่แม่นบ่น้องมุก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมอธิบายการใช้รถก่อนว่าขับยังไงคุณแม่ไม่ต้องขับ
แม่เอาดอกไม้มาก่อนเอาดอก
นะเอาวางไว้ในรถก็ได้ครับก็เวลาสตาร์ทนะครับ ก็สตาร์ทปกติ อันนี้เป็นกุญแจมีสองดอก
คือเอาเอาเหมือนว่าเราจะเปิดรถประตูรถก่อน
ก็ล็อกปกติพ่อมีล็อก ล็อกตรงนี้แล้วก็ปลดล็อกตรงนี้ปกติ
กำลัง ใช้ กำลังเบิ่งวิธี
ครับปลดล็อก
เวลา
ใช้รถเพิ่นอยู่
เอาลงที่เขามาส่งถึงที่
ใช่ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเราสตาร์ทแล้วในสตาร์ทก็แตะเบรกนะครับ
สีแดงเข้มหมดเลย
ฟังก็ตรงนี้ได้ได้หลักๆตัวนี้การขับพวงมาลัยเอ้ยไฟเลี้ยวเลี้ยวขวาฝั่งซ้ายได้นะครับ ตัวนี้เป็นกันน้ำฝน เปิดได้ครับเปิดได้พ่อจะเปิดแค่ม่านก็ได้
อ๋อเขาทำไม่เสร็จใช่ไหมเนี่ย
แขนหน่อย
ส่วนการดูแลรักษา ส่วนการส่วนการดูแลรักษาเครื่องยนต์เข้าทุกๆหนึ่งหมื่นกิโลหรือหกเดือนที่เราคุยกัน
เออ
มีอะไรที่ลาย
ทำไมรถเขาทำไม่เสร็จเหรอทำไมมันมีตรงนี้ด้วยเนี่ยเขาทำไม่เสร็จ
โอเค
จับเองเลยครับ
โอเคค่ะ
รถเวลารถเวลาเราล็อกไม่แน่นมันจะเสียงดังนะเราต้องดูว่าประตูฝั่งไหนเราปิดไม่ปิดบ้าง
รถทำไม่เสร็จก็ยังเอามาขายเนาะ
เนี่ยแบ็คซัก
อย่าว่ากันไม่เสร็จ
เขาใช้หลังคาสังกะสีสังไทยหรือเปล่า
รถรถรถ
เอ๊ะ
เขาใช้ชั้นไทย ยุคใหม่ให้ชั้นไทย
ไม่แจ๋วเลย
โอ้ยมันเป็นพรีเวดดิ้งเนาะ
ผมได้ป้ายแดงอยู่
ถ่ายพรีเวดดิ้งได้ไหม
ตอนแต่งงานจริงมันไม่มีอย่างนี้ไง
เอามอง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 กล้องกู้นะครับหนึ่งสองสามสวยครับเอามองอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสามอ่ะเดี๋ยวขอเป็นวิดีโอนะครับ เป็นภาพปกติเลยนะครับ
เออ
อ่าโอเค โอ้ยเนอมันพรีเวดดิ้งกับว่าปานเนาะเรียบร้อยครับ
จ้า
ครับเออน้ำใจสนใจ
ก็เปิดให้กลิ่นมันออกหน่อยกลิ่นบอก
แล้ว ตัวที่อยู่อุบลเนี่ยแบบจะรีบวิ่งมาหาเลยนะเนี่ย
คุณติ๊กสวัสดีค่ะ
เออ
เขาจะรีบวิ่งมาเอ็มจีแบบมา
นี่แหละโฆษณาให้เปิด
เขาจะมาสัมภาษณ์เออเขาจะมาสัมภาษณ์เลยเดี๋ยว
ไม้ไว้กัน
โอ้ยลูกมันซื้อขนาดไหน
เขาเรียกว่า เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆแต่เราก็จะ
หนึ่งสอง
เรียกว่าเราจะ
โอเคครับ เดี๋ยวเอาใส่รถไปให้
ค่ะประทับใจ
โอ้ยน้ำใจน้ำใจ
พวกประกันชั้นหนึ่งอะไรอยู่ยังไง
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตรงเอกสารเดี๋ยวผมแจ้งให้ เดี๋ยวผมส่งกรมธรรม์ให้ด้วย
คือมันมันมันไม่ใช่เป็นการล่อซื้อ แต่ว่าจะมีคนเนี่ยแห่มาซื้อ MG กันเป็นแถวเลยมาจากไอ้ไอ้ที่เราเพราะไอ้ที่เราจะรีวิวส่งไปนี่เนี่ย
เพราะ เพราะนี่แหละเพราะตัวนี้แหละ เออ
มันของจริงอ่ะ
มันของจริงอ่ะ
เออ
เก็บเงินปลายทางน่ะ
เออ
มันมีที่ไหนอ่ะ
เออ
พ่อเราจะเอา
เออ
MG เก็บเงินปลายทางอ่ะ
ก็
เออ
จะแบบไหน
เออทันสมัยเด้อทันสมัยมาก
โอเค
อืม
นี่ใคร
หกเดือน
หกเดือนค่ะ
หกเดือนหรือหนึ่งหมื่นกิโลนะครับหกเดือนหรือหนึ่งหมื่นกิโลเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
การเช็คล็อกเช็คระยะผมมีหาพันผมมีพันหนึ่งนะครับอ่าหนึ่งหมื่นกิโลแรกเลยหรือหกเดือน
อันนี้บุญบารมี
บุญบารมีครับเจ้าบุญบารมีเลย
โอ้ยคือดีนะ
แล้วอันนี้กล้วยด่าง
จะได้ขึ้นกล้วย
ที่เขาว่าแพงที่สุดเนี่ย้
โอ
แล้วใครไปต่อยอดเอา
อ่า เออครับครับครับ
สมัยก่อนเนี่ยต้นละสามพัน
เออ
ใช่
ทีนี้เอามาเนี่ยเฉยเอามาให้แบบเขาเรียกว่า
มันรถมันเจ้าเจ้าบุญบารมีนั่นน่ะชื่อมันชื่อรถน่ะ
อ่า
เจ้าบารมีเหรอครับ
อืม
เอ่อเจ้าเจ้าบุญบารมี
เนี่ยเอามาให้เป็นเคล็ดว่าได้มีอะไรมั่งคั่งอะไรหน่อยเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันจะเรียกเพื่อนมา
เป็นบัตรให้ผม
อืม
ผมต้องเอาไปเป็นเอ่อชุดจดทะเบียน สรุปจดของอุบลหรือศรีสะเกษนะ
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษคุณพ่อจะเลือกทะเบียนไหมหรือจะล็อกยังไงก็แจ้งเด้อเดี๋ยวผมแจ้งมาอีกทีนึงเลือกหมายถึงว่าบ่เอาเลขดังบ่เอาเลขนี่จะไปหมวดนั่นหมวดนี่เลือกได้เด้
ดีนะ
เจ็ด
แล้วแต่แล้วแต่คนชอบ
คือคือคือจังหวะ จังหวะที่เลขเขามีเนี่ยมัน
ตัวหนังสือเอาตัวอะไรลูก
ตัวหนังสือมันมันจะลองตามหมวดมัน
ไม่ได้ เอาอะไรกันหมด
สมมติว่าขึ้นเอาของอุบลตอนนี้มันเป็นขอไข่งองูมันขึ้นต้นที่สี่พันถึงสี่พันสามจองได้เพราะว่าลูกค้าผมก็ไปเอาสี่สองเจ็ดสองครับว่าได้เสียเงินนะครับเดี๋ยว
อ่า
ก็เอาตามที่ได้
ถ้าสั่งกับปล่อยระบบลั่นไปเลยก็ได้
ปล่อยระบบลั่นก็ได้
ใช่เอาเอาตาม
อัตโนมัติเนาะ เอาตามผมส่งเลยเนาะ
ระบบเลยค่ะเอา
เอาตามระบบเลย
อ่า
ตามระบบเลยค่ะ
คือถ้าโชคเราดีเราก็ได้ดีอยู่แล้วนะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องล็อก
เหมือนเหมือนเหมือนคัน
มันเหมือน ถ้าถ้าไปล็อกเนี่ยมันรู้สึกเหมือน
ปิกอัพแม่น่ะ แม่ก็ยังได้เลขมามาเอง
มันมันไม่ใช่ตัวจริงตัวตนของเราอะนะ
อ่า
หนึ่งแปดเจ็ด
อ่าแต่ว่าถ้ามันรันไปมันระบบของมัน
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเขาจะแรนดอมให้เราเอง
เออเล่นนะว่าถ้ามันเป็นของเรามันก็จะเป็นของเราวันยังค่ำแต่เอามาให้เพิ่นนับเด้อ
วันที่
เป็นของเราก็เป็นของเรา อันนี้ อันนี้บ่แม่นของเราแล้วนี่
เออ อันนี้ไว้ของเราเป็นของเพิ่น
อันนี้
โมเมนต์ของกูคือกัน
อันนี้บ่แม่นของเราแล้วนี่
แต่ว่ากูรับที่สอบให้เขาโอ๊ยมหาศาล
เออ ที่ว่าระบบการขโมยเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็เมื่อกี้ไงครับ ที่มันดังนั้นก็ก็นั่นแหละ
อ่า
นี่แหละลุงมี่
นั่นแหละก็
ไม่มีระบบล็อกอะไรอื่นเนาะ
ลุงมี่
ไม่มีครับ
สวัสดีค่ะ
ทาน
อ่าหกหกอีหลีสี่สี่โมงเด้อสี่โมงแรง
ร้อยครับ
ก็มาเล่นมาอยู่เล่นน้ำกันนี่ล่ะแต่ว่าอาบน้ำแต่งตัวรอรอ
หกหกอีหลีนะหกอีหลี
ที่เราไว้หัวใจ
รอล่ะ
ครับนี่แหละมันสิบ่รอ
อืม
ตอนนี้เป็นเป็นพิธีกรรมของบริษัทเพิ่นส่วนพิธีกรรมของตั้งเฮามื้อแรกตอนที่
อ่าเดี๋ยวผมจะส่งเป็นไฟล์ของประกันให้ก่อนนะครับ มันจะได้เป็นไฟล์หมายถึงว่าแจ้งประกันแล้วนะครับผมจะส่งเข้าไปในไลน์ไลน์ของพวกเราอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เวลาคุยสิริคุยทีเดียว
เดี๋ยววันนี้เอาเอาซองนี้ไปก่อนพอวันนั่นน่ะเดี๋ยวกองสลากเขาก็จะโอน
เขากองฉลาก
อืม
คืนให้เรา
เออ
กองสลากมาอีก
เออ
นี่นะครับแม่แม่ไปดูในโทรศัพท์ของคุณแม่คุณพ่อก็ได้ผมส่งไฟล์ไปให้
ค่ะค่ะ
อ่าคือประกันคุ้มครองให้แล้วนะครับ คุ้มครองตั้งแต่ตอนที่ลูกค้าออกรถออกจากร้าน
น้ำแข็งน้ำแข็ง
คุณแม่เรียบร้อยผมขออนุญาตนะ
มีถังไหมล่ะ
โอ้ยได้รับสวยจังสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้เลย
พี่หน่อยเอาน้ำแข็งมาหลายพี่หน่อยจะเอาใส่หยัง
อันมันมีทางแต่ว่ารถน้ำแข็งแล่นผ่านอยู่บางหันก็เลยเอา
โอ้ โอ้บอก ฮะเอาหรือบอก
เอาแล้ว
เนี่ยพี่หน่อยก็บอกแค่เสร็จ
บ่แข็ง
เอาเอาไปโหลดเอาลงไปโหลด
โอ้เอาลงมาเลยหรอ
โอ้ยคนรวยคนรวย
เออคนเลื่อยคนเลื่อย
น้ำแข็งมันก็ละลายไปตัว
ไม่หนูก็นึกว่า ว่าว่าพี่หน่อยสั่งมาหลายแล้วพี่หน่อยจะบ่มีหมองไว้
เอาเอาเอา
อยากบ่มีถังใส่
ไม่ยังดอก ลงไปโหลด ลงไปโหลดคนรวยคือ
คนรวยจังยัง
ที่รถจ่ายเงินปลายทางที่มองได
โอ้ใจายเงินอยู่นี่ได้บอกบริวิจัยอยู่หลายหรือบอกมันมาส่งให้อยู่นี่สบายเลย
้จ่ายเงิน บ่เร็ว เออจ่ายเงินปลายทางเลยเดียวนี่
ไม่ต้องไปร้านยากเลย
มาส่งรถคนยางเถเลยรถเถ
เอาเอามาส่งอยู่เงินเงินเป็นแสนโอ้
มีมีหยังใส่บ่
เก็บเงินไปหลายแหละ
มีอยู่ค่ะ
ร้านน้ำแข็งที่ผมได้ครับอันสิไปถอนเงินมาจ่ายรถเขาต้องไปสองหมื่นอันออมทรัพย์ให้เฮาบ่เกินหกแสนเฮาก็ต้องไปถอนไปฝากธนาคารไว้ต้องไปถอนธนาคารไปถอนออมทรัพย์ไว้อีกโอ้ยใจเป็นเจ้าให้ข่อยยากเนาะสิมามือเดียวก็บ่ได้เลย
ถังหนึ่ง
อัน
ต้องแล่นขึ้นเสา
มือมือนี้เอาไปนี่แค่ใส่ซองกระดาษไป มือบ่จักมือจะสิเต็มคันรถเลย ไอ้ไอ้ประตูปิดบ่ได้ว่าซั่น
เออที่
โอ้ย เอาบุญบารมีเขาบ้านโชคคำพูด
บุญบารมีบุญบารมี
คูณมาดูแล
ร้านร้านพี่
มาดูแลพาไปนี่มานี่
โอ้คือโดดนะโทษครับผมว่วงว่วงตื่น
สวยมาก
ผม ผม
จ้า
ผมผมก็สิให้เราไปบ้านผม
เจอกันตอนเย็น
เลิศมาก
แบบนี้คือกันล่ะ
บอกจ้ะเออ
เออ
เออ
แบบนี้เลยจังสิ
ต้องแบบนี้
ฮะ
เขาซื้อรถรุ่นใหม่มันต้องซื้ออย่างนี้
บ่ผมผมสิไปจ้างนางรำรำมาแต่พูดเลย
แค่เอาเลยนะ
โอ้ยมันสิเท่าใดก็แห่รถแห่มาเลยเพราะว่า
เออเออเว้ยเขาก็คิดงานเดียวนั่นแหละเออ
เพราะว่าจากว่าลิ้นมามา
เออ มาจากการถล่ม
มากะทะล่มนี่ก็ก็ใส่รถแห่มาเลยเป็นเอารถสไลด์รถสไลด์ผมก็มีอยู่แล้ว
เออไม่เอาเลย เออรถอะไร
อยู่อยู่สุนทรีน่ะ
เออซุนเตอรี่คือนี่
มีรถสไลด์เอาแต่รถสไลด์ผมมาเลยก็ล่ำมาเลยแต่
เออ
MG
โอ้ย
แล้วก็มี
แต่รถเฮียทั้งหนาที่
ฮะเอ
ตั้มตั้มรถเฮีย้เออโอ้ยสุดยอดเลย
ยอันนี้มีมีรถ มีรถแห่อยู่แล้ว
ขับก็กุยก็ดิ
แต่ผมเอาบักลานสามเด้อบ่ต้องลดเด้อ
ก็เฮมาตัวซ้ำเลยสะพานหนึ่งเพื่อนเพิ่นน่ะเลยสะพานหนึ่ง
ฮะ เด้อร้านร้านสามไม่ต้องลดราคานะ แต่ว่าแถมเซลล์ผู้หญิงเนี่ยติดรถมาด้วยที่เบาะซ้าย
เออ
แถมแถมเจ้าผู้หญิงเพิ่นว่าโอ้ย
เดี๋ยวเรื่องผู้หญิง
อ้าวก็เนาะ
มันเป็นความสุขเนาะ
เออ
เราทำอะไรก็ได้เนี่ยความสุขมีเราซื้อความสุขก็ซื้อไป่
ใช ผม
โอ้ยเกษียณก็จะไม่หลุดให้แก
ผม
อ้าวยิ่งเกษียณยิ่งรอ
โอ้ยยังกระแสยิงลายยังไม่หลุดเนาะ
ผมรู้สึกว่า
หกสิบปีแล้วนะครับ ไม่ใช่เด็กนะ
โอ้แต่ว่าเหมือนเด็กไปได้ไง
ผมรู้สึกว่ามั่นใจว่าเราจะได้ตังค์คืนยังไงอย่างนั้นน่ะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละแต่ผมรางวัลที่หนึ่งผมไม่เอานะ
ไม่ เออ
ผมขอรางวัลที่สองแค่สี่ใบเอง
เออ
แต่ถ้ารางวัลถ้ารางวัลที่หนึ่งจองตัวนะครับ
อ่า
เราจะไปด้วยกัน
แน่นอน
กองสลาก
เอากุญแจออกมาแล้วเหรอ
แกอยู่กับพ่อกับแม่อันนี้
สอง อกนะครับ น้ำมันเติมเก้าหนึ่งเก้าห้านะครับ
เก้าหนึ่งเก้าห้า
ถ้าถ้าถ้าจะให้ดีเติม 95 ไป
เก้าห้า
สักระยะ แล้วค่อยสลับมาเป็น 91 แล้วก็สลับไปเป็น 95เขาเรียกว่า
ให้ให้มัน
มันช่วยล้างหัวฉีดได้มาตรฐานเพียว
แต่นะคะ
ๆของผมรถฟอร์ดผมใช้
แต่ก็ต้องให้หมดถัง
ให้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 มันให้มันรู้ว่ามันกินอะไรได้บ้าง
ใช้ 95 แต่แต่มันจะมีตัวปรับนะ ว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันจะมีบอกให้ให้รู้ว่าตรงตรงหน้าหน้าห้องเครื่องอะว่าเป็น 91 แล้ว 95 มันมันมีแต่รถฟอร์ดมาให้ตั้ง ถ้า 95 ก็เลื่อนไป 95 91 ก็เลื่อนมา 91 แต่ยังไม่รู้เดี๋ยว ก็ให้น้องเข้ามาเรื่อยๆ มาทุกวันแหละบ้านเรือนใหญ่ไม่ได้จะถามเรื่องอะไรก็
ถ้ามาขายรถทุกมือมามาเลยได้
เออเออคอยดูเหอะครูแถวๆนี้เดี๋ยวก็เอาอีก เดี๋ยวก็แบบ
เนี่ยบ้านกำลัง renovate ใหม่อยู่ข้างหลัง จะมีชั้นลอยขึ้นไปข้างบนแล้วก็เพื่อนมาก็จะไปนั่งข้างบน
อืม
เป็นบ้าน เป็นเรือนหอหลังแรก
ไม่ใช่ว่า
เรือนหอหลังแรก
หมายถึงว่าพ่อจะทำตรงนั้นใช่ไหมครับ
อ่า
อันนั้นบ้านหลังเก่าบอกพ่อทุบออกบอก
ร้านเก่า
อันนี้ก็เบียดไปก็มีหลานอยู่
renovate ใหม่บ้านหลังแรกเลยที่มาอยู่กันนี่แหละที่แต่งกันหมื่นหนึ่งก็มาอยู่หลังนี้
หมื่นหมื่นก็คือ
สี่สิบปีละสี่สิบปีละ
ไว้ก็สี่สิบแล้วเนาะ
โอ้ยหมื่นหมื่นตะกี้สี่สิบปี
จ้ะตอนนั้นตัวทองแล้วก็ว่า
ท่องกับมาให้ท่องมาเมื่อกู้ออมทรัพย์ให้ตอนหลัง ตอนหกสิบปีก็เลยต้องให้รถ
แต่งแบบหนึ่งหมื่น
เนื้อเขาแต่งตอนแรกนะเราไม่มีเราก็มาให้ตอนหลังไง
หัวหมูเส้นหัวหมูเพราะว่าแม่เป็นคนสุรินทร์
ไม่รู้สิทำไมมีความรู้สึกว่า ตรงนั้นนะน่าจะเป็นโรงจอดรถแทนตัวนี้
ไม่ค่ะเพราะมีหลานอยู่อยู่ค่ะพ่อติ๊ก
มัน มันมีหลานมันมีคนอยู่ ตอนแรกตอนตอนแรกว่าจะทำโรงรถนั่นแหละพอดีว่าหลานอยู่ก็เลย
ทำบ้านให้เขาอยู่ด้วย ก็ไม่เป็นไร
จะ renovate เป็นเป็นบ้าน
แต่ก็คือทำเป็นที่เก็บของด้วย หลานอยู่ด้วยแล้วก็ทำชั้น
ไม่ ถ้าทำที่จอดรถก็ทำมาข้างหน้าเลยก็ได้อยู่ทำแบบแบบ
โอเค เออ มันก็ได้ทำมาจอด
เขาทำสวยๆหน่อยนะ
อืม
ทำได้อยู่ เพราะว่าวันที่สองเราได้เยอะอยู่แล้วไงเราทำอะไรก็ได้อะ
ก็เลยมานิดหนึ่งก็จอดได้แล้ว
<laughs> แค่คิดก็สนุกก็มันได้จริงๆโอ้ย
แค่ทำบ้านขึ้นก็สวยแล้วแหละพ่อติ๊ก
ทำมาข้างหน้า
ก็จอดได้ข้างหน้ามันจอดได้แต่ก่อนก็เคยจอดอยู่
จะจะทำข้างหน้าให้ เอ้า ถ้าได้รางวัลที่สองเลยทำเลย
ใช่ตรงนี้มันนี่แหละคือคือ terrace
อ่า
terrace ตัวนู้นน่ะ เดี๋ยวว่างๆจะมาจะเล่าให้ฟังว่าบ้านนี้จะเป็นคฤหาสน์เลย
เออ เออ
นี่จะเป็น terrace
หน่อยซื้อรถสดเลยบ่
จ้า
โอ้เหรออ่ะโอ้เลิศเลิศมากเลยนะซื้อรถสดเนาะ
จ้า
เก็บเก็บ
พัสดุเก็บเงินไปค่ะ
แล้วให้ลูกสาวเหลือให้เจ้าของ
เก็บเมื่อกี้ถ้าพี่
อาจจะพร้อมกันมันก็พร้อมกับคือลูกกับคือลูกกับแมนตัว
เอาให้เจ๊หน่อยมัดหนึ่งน่ะไม่ต้องทอน
รถเขาก็คือ
เอาไปมัดหนึ่ง
อ๋อ ถ้าเป็นคุณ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 อย่างสูงเลยไหนซะนะ
แกมีหลายมัดเต็มเลยเนี่ย โอ้โห
อหย่าง
ไอ้แล้วจักมัดแน่ละเป็นบุญคุณเลย
แกมีหลายมัดเลยเนี่ย ไอ้ที่ไม่ได้นับก็ไม่เป็นเลย
แต่ภูมานับเงินกับอะไรยักบาทได้นี่ ตั้งว่าคุณแม่เพิ่นบอกผู้ดักปวดน้ำทางเหรอว่าจัดเกงเฮาเขาจะเขาจะทุ่งรถเด้
นำมาท่านเนาะ
<laughs>
เออคิดให้มันสุขมันก็สุขถ้าทำเหมือนเพื่อน มันก็เหมือนเพื่อน ต้องทำยังไงที่มันแตกต่างจากเพื่อน แล้วแล้วแตกต่างที่ดีด้วยไม่ได้แตกต่างที่ไม่ดี นี่นี่ข้างหน้านี่เป็นอ่าทันตะวันนะเนี่ยตอนนั้นลงแล้วจะเป็นทันตะวัน
เป็นที่เราด้วยกับเขาด้วย
เป็นสวน อ่าเขาเรียก
ค่ะตรงนี้แหละค่ะพี่
นี่ แล้วที่ที่ที่เป็นโครงเนี่ยที่เป็นโครงเนี่ยจะเป็นเป็นบวบ
ตอนนี้ปลูกทานตะวัน
เป็นบวบกับอ่าถั่วตอนนี้ลงแล้วกำลังขึ้น
เป็นทานตะวันอืมรับคน
ต้องแม่ฟังนั้นใช่ไหมหมอ
เออไม่ที่ที่มีเท่านี้จากนี้ถึง
เนี่ย
ฝั่งนั้นใช่ไหมครับ
ถนน
ใช่ แล้วก็มี
แล้วก็ถนนผ่ากลาง
สวน อีกหนึ่งกิโล
ก็เลยได้ที่สร้างบ้าน
ที่เปิดทำโคกหนองนา
จากจากนี้ไม่มีทางเข้าเลยนี่ตอนนี้นี่คอสมอสนี่คอสมอสนี่ครับออกดอกนี่คอสมอสนี่ทุเรียนภูเขาไฟ
เป็นคนกาโดนโดนพอกัน
นี่ ภูเขาไฟคอสมอสเอาเอาเอาคอสมอสได้
แกอยู่สำนักของสาธารณสุขมาตลอดเลยเหรอ
ทำธุรกิจไม่ได้
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เป็นอัน
ใช่
อนามัยด้วยเนาะจนมาหอด
ใช่แม่นตั้งแต่เป็นเจ้าหน้าที่สุขาภิบาลหน่อยๆ
คุณพ่อแกเป็นตำแหน่งหัวหน้าสาธารณสุขของ
ตอนนี้เป็นค่ะใช่ใช่อำเภอ
อำเภอหรือจังหวัด ของอำเภอ
การส่งมันส่ง
ศรีรัตนะ
ศรีรัตนะ
ส่งไม่ได้ยากเลย
อ๋อหกทุกครึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านเอออยู่ในบ้าน
พยายามไม่จับ Google แล้วมานี่ไม่ต้องจับ Google เลย
เออ
มองไอ้เสานี่
เอ้ยเสาโทรศัพท์ไหม
แล้วก็ดูจากที่บ้านว่าวัดบัวใหญ่
เออแล้วเดี๋ยวกู
เราก็จะนึกให้ได้ว่าสมัยมสามแล้วที่มาจากมสามเนี่ยแล้วก็จะ
เราไว้ เออ
จะจะดูบ้าน
แยก แยก
ถ้าหมอเขาไม่ได้สรุปค่ะ
จะมองดูบ้านตัวเองนะตรงทุ่งนาที่ว่าบ้านไม้สองชั้นน่ะที่เสาสูงๆอะ
ครบครับคุณแม่
ครบไหมก็ครบไหม
ครบครับผมมีขาดผมมีเกินแล้วพอ
อืม
โอ้เอาเอางั้นก็
เฮ้ยเรื่องของแถวปื้อพ่อผมขึ้นใจนะ
อ่า
อ่าเพราะว่า
พ่อ
ในกระเป๋าพ่อจะ
พ่อมีเยอะแยะเลย
โอ้ยขอบคุณให้พ่อคืนไปจักร้อยล้านยี่สิบล้านนะพ่อเด้อ
โอ้ เออไม่ไม่เอาแค่รางวัลที่สองเองไม่ได้เอา
รางวัลที่หนึ่งให้โก้ใช่ไหม
เออเอาไปเลย
ว้ายก็ให้หมดเลย
อ้าวเป็นเป็นไม่ได้อ่าอ่า
อ่ะถ่ายรูปให้พี่หน่อยถ่ายรูปให้พี่หน่อย
อ่าประทับใจกับบริษัทนะ
ประทับใจ
โอ้ยเนาะ
กับเซลล์นะ
คือคือคือแค่คุณคิดมาส่งผมตามที่ผมต้องการเนี่ยผมโอเคเลยนะ
อืม
เ
อ่
โอเค
พราะว่า
า
โอเคครับ
ความฝันว่าเราอยากซื้อแบบเคอรี่ จ่ายเงินปลายทางอ่ะอ่ะเราอยากได้เท่านั้นเองครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
อ่า
หนึ่งสองสามขอบคุณครับ
อ่า
อ่าขอบคุณคุณแม่คุณพ่อ
ครับ
ค่
นะครับขอให้ไป
ครับครับ
ะ
คืนร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับคุณแม่
ค่ะ
แล้วก็วันที่สองทำตัวให้ว่างจะได้จะ
อ่
นะ
ได้เชิญกลับมานั่งดื่มไวน์กันหน่อยอาจจะเป็นแชมเปญก็ได้
า
โอ้ยดื่ม
เรียกว่า
อืม
มาอวยพรมาอะไรเนี่ย
อืม
หนึ
เพื่อนมีค่วามสุขแล้วมีความบุญบารมี
งสอง
อืม
มั่งคั่ง
หนึ่งสอง
ก็เรียกว่าให้เติมบุญเต็มบุญ
เออ เติมบุญเติมบุญ
แม่เส้นนี้มันวิ่งออกไหนเขาสองสี่หรอ
ไม่มันจะไม่ถึง